สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาติดตั้งไฟถนนโซล่าเซลล์ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ ผมเพิ่มไฟอีกหนึ่งจุดให้แก่ รอบบ้านสวนเพื่อเพิ่มความสว่างนะครับแต่รอบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยใช้เสาเพียงแค่สามเมตรกว่า นะครับเพราะว่ามันวัตต์ไม่สูงการติดตั้งก็ ต่ำลงมาปกติเนี่ยเมื่อก่อนสามร้อยวัตต์เนี่ยสักสามเมตรถึงสี่เมตรได้ แต่สเปคตัวเนี้ยใช้สี่เมตรได้นะครับแต่ว่าผมจะใช้แค่สามเมตรกว่านะครับเพราะว่าต้องการให้มันสว่างชัดเจนหน่อยจะเป็นอย่างไรการติดตั้งเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ โคมไฟถนนโซล่าเซลล์นะครับข้างหลังก็จะเป็นตัวแบตบรรจุอยู่ข้างหลังนะฮะตัวนี้ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแบตเตอรี่สิบแอมป์แล้วก็แผงโซล่าเซลล์ ขนาดสิบสองวัตต์นะครับห้าโวลต์นะฮะนี่ body มันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นของ ที่สั่งมานะครับตัวนี้จาก เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะฮะแล้วก็ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับการกันน้ำที่สูงขึ้นนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะฮะตัวนี้ แผงโซล่าเซลล์ครับผม ตัวนี้ขนาด สิบสองวัตต์ห้าโวลต์นะครับไฟผลิตสูงสุดที่ สองจุดสี่ แอมป์นะฮะใช้ได้นะครับแผงสักสิบวัตต์ขึ้นไปเนี่ย นะฮะ แล้วก็ มีอุปกรณ์ยึดมาให้ครบนะครับอยู่มาในลังนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงก่อน นะครับตัวนี้ ขายึดกับเสานะครับขายึดแผงแล้วก็ตัวโคมไฟกับเสา อ่าแล้วก็มีน็อตยึดแบบยึดติดผนังก็ได้ผนังปูนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้น็อตยึดของระหว่างเสา กับ ตัว เสาไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีมาให้หมดนะฮะแล้วก็มีรีโมทการใช้งานมาในกล่องนะฮะรีโมทเดี๋ยวเราจะมา ใช้ตอนค่ำดูอีกทีนะฮะ อยู่ฝั่งนี้นะฮะฝั่งที่ ฝั่งเล้าไก่นะฝั่งที่อันนี้แม่ปลูก ขยายมันมันเทศมันหวานญี่ปุ่นนะครับบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เดิมจุดนี้ก็มีไฟอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าคิดว่าจะย้ายจุดนั้นไปไว้หน้าบ้านนะครับตรงต้นมะพร้าวนะครับจุดนี้ก็เอาตัวนี้มาแทนนะครับเพราะตรงนี้เป็นทางเดินกลางคืนเวลามา ดูเล้าไก่นะครับเวลาเดินมาฝั่งนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับแต่ว่าติดเยอะไม่ได้พวกนี้เพราะว่าถ้าเราปลูกพืช นะครับถ้าเราปลูกพืชเยอะๆนะพืชพวกข้าวโพดอย่างเงี้ย แม้แต่มันเนี่ยอาจจะเสี่ยงอยู่นะฮะ ถ้าติดบริเวณที่เราปลูกผักเยอะๆนะครับไฟพวกนี้จะมีการล่อแมลงมาแล้วแมลงมันจะไปลงพืชผลการเกษตรเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาการติดก็เลือกนิดนึงนะครับผมติดตรงนี้ไม่เป็นไรปลูกต้นมะพร้าวมันไม่มีผลอยู่แล้วนะฮะกับพวกแมลงพวกอะไร นะฮะก็ ใช้จุดนี้แล้วก็ไม้ครับผม วันนี้เสาใช้เป็นไม้ยูคานะครับที่เหลือตัวนี้สามเมตรกว่าสามเมตรหน่อยๆนะฮะ นี่ครับ เป็นเสาตั้งนะครับเดี๋ยว อ่าซื้อเหล็กเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนได้นะเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เชื่อมไม่ได้อะไรแค่ยึดน็อตเฉยๆนะครับแล้วก็ผม ยึดตัวนี้ถอดได้อยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็เอาแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยแล้วกันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือกัน เดี๋ยวจะลองยึด ตัว ที่จับ ที่ยึดตัวแผงโคมไฟเนี่ยลงเข้ากับไม้ก่อนนะ น็อตมีมาให้สี่ตัว จับหัวอันหนึ่งแล้วก็หมุน หมุนค่อยหมุนให้แน่นอีกอันหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ใช้เป็นประแจเลื่อนก็ได้จับหัวนะฮะมันสะดวก ครับตัวนี้ก็ใช้เป็นประแจแบบนี้มันจะสะดวกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวติดตัวโคมกับเสา นะครับ สายจะมีมา ประมาณนี้ นะฮะทีนี้จะมีรูข้างล่างเนี่ยก็คือสอดสายเข้าไปแล้วก็เอาวนออกมานะฮะรูตรงนี้ เพื่อให้มัน ไม่ เป็นระเบียบเพื่อให้มันเป็นระเบียบนะฮะเราจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะฮะ จะเป็นหกเหลี่ยมตัวนี้เขาจะแถมมาให้อยู่นะฮะตัวนี้จะแถมมาให้อยู่ เนี่ยครับหกเหลี่ยมแบบนี้ ให้ ให้แน่นนะฮะ ก็ตั้งดูให้มันตรงนะฮะอันนี้ต้องดูหน้างานอีกที ให้มัน กะเอาให้ตรงอ่ะ ไม่มีอะไรตายตัวครับ ไปเดี๋ยวตั้งแผงนะครับ ผมหันหน้าไปอย่างนี้พอดีนะครับรับรับแสงแดดได้ตามทิศพอดีนะฮะเสาจุดที่ตั้ง ก็จะมีที่หมุนน็อตแล้วก็มีน็อตมาให้นะฮะ น็อตแผงก็จะเป็น น็อตแบบนี้ครับผมนี่ น็อตเล็กอีกทีนะฮะ แล้วก็จะมี เกลียว นี่ครับ แหวน กันคลาย นะครับแล้วก็ ตัวแหวนตัวนี้นะฮะ ชุดมันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า โอเคครับท่านผู้ชมนะครับจากนั้นพอเราประกอบตัวโคมไฟเข้ากับแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการต่อสายโคมไฟนะครับกับแผงโซล่าเซลล์ นะครับการใช้งานช่วงแรกเนี่ยเวลาเราต่อไปแล้วเนี่ยจะมีไฟสว่างนะครับประมาณห้านาทีที่โคมจากนั้นเขาจะดับเองตัวนี้รีโมทครับผมเนี่ยครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะก็จะมี on อ่า off นะครับ on นะครับเพิ่มความสว่างลดความสว่างตัวนี้โหมดฝนตกนะครับช่วงฝนก็กดตัวนี้มันก็จะบริหารจัดการไฟให้ให้ได้ถึงเช้านะครับตั้งเวลาเปิดปิดห้าชั่วโมงสามชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับแต่การใช้งานของผมเนี่ย จะกด ตลอดให้เปิดปิดเองอัตโนมัติเลยโดยไม่มาตั้งเวลานะครับเพราะว่าไฟเนี้ยต้องการเปิดตลอดคืนนะครับ อ่ะเราก็เสียบไปมันจะมีสลักอยู่นะดูสลักก่อนนะครับเสียบให้ตรง นี่นะครับมันจะสว่างอย่างนี้อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวประมาณห้านาทีเขาจะดับไปเองนะครับ แล้วก็จะมีเกลียว หมุนให้แน่นตัวนี้นะครับเกลียวตรงซีลกันน้ำ ครับตัวนี้ใต้ใต้ตัวโคมไฟเนี่ยจะมีหลอด แอล อี ดี แสดงสถานะการชาร์จของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่นะครับห้าจุดนะครับตอนนี้สว่างอยู่ที่สี่จุดนะก็ตีไปสักจุดละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ไฟได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ไฟก็ดับแล้วแล้วก็มีสถานะการชาร์จกระพริบขึ้นนะครับจุดสีแดงๆนั่นแหละครับ นะฮะโอเคต่อไปนี้มันจะเป็นเข้าโหมดอัตโนมัติแล้วตอนนี้มันชาร์จตอนคืนเดี๋ยวมันจะสว่างเองนะครับเดี๋ยวจะเอาเสายึดกับเสาปูนนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้เสาชั่วคราวครับเสาไม้เนี่ยเดี๋ยวมีเสาเหล็กค่อยค่อยมาเปลี่ยนครับผม อ่า นี่ ก็จะเห็นแสงไฟสถานะชาร์จอยู่ นะฮะเดี๋ยวกลางคืนเรามาดูความสว่างนะครับและการกดใช้งานรีโมทอีกทีนะครับว่าจะ ได้ขนาดไหนนะครับ นี่ครับผมนะครับ แสงสว่าง ช่วงกลางคืนนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ เสาสูงสามเมตรกว่านะครับประมาณเกือบสามเมตรครึ่ง นะนี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือ เสาประมาณนี้ครับกำลังดีสักสามเมตรพอนะครับไม่ต้องถึงสี่เมตรถ้าสี่เมตรความสว่างความชัดเจนอ่ะมันก็จะน้อยลงนะครับใช้เท่านี้กำลังดีนะครับ มาดูใกล้ๆกันนะนี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบรีโมทให้ดูนะครับ ก็คือ นะครับตัวนี้ปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือเปิด นะครับแล้วก็ไอโหมดลดความสว่างเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าระดับนะครับก็คืออันนี้ระดับห้าสูงสุดเดี๋ยวผมจะลองไล่ลงมานะ อันนี้สี่ อันนี้สาม อันนี้ระดับสอง อันนี้คือระดับที่หนึ่ง นะครับที่หนึ่งก็คือ มันไม่โอเคหรอก ก็คือไม่ควรที่ไปเปิดมันนะนะ นะครับก็ทีนี้ทางทางผู้จำหน่ายเนี่ย แนะนำมาว่าให้ใช้ระดับสามถึงสี่ นะครับเพื่อที่จะให้มันสว่าง สว่างคงที่ตลอดทั้งคืนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะเปิดไว้ที่ระดับที่สี่แล้วกันนะครับแล้วก็ประมาณสักตีห้าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ระดับที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับนี่คือระดับที่สี่นะครับระดับที่สี่ก็ถือว่าโอเคนะครับทางร้านแนะนำมาระดับสามถึงสี่นะครับแต่ผมว่า สามก็ไม่เอานะครับเอาที่สี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในช่วงสักตีห้าแล้วกันนะครับของ คืนนี้นะครับว่ามันจะยัง คงที่อยู่หรือว่ามันลดความสว่างไปขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที นี่เวลาตีห้าห้านาทีนะฮะ ฟ้าก็สว่างแล้วนะฮะ <laughs> ก็เนี่ยครับผมนะฮะความสว่างก็โอเคนะฮะอันนี้อยู่ที่ระดับสี่ นะฮะ ไม่ลดมากนะครับความสว่างไม่ได้ลดมากเลยนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็เพราะว่าฟ้ามันเริ่มสว่างแล้วด้วย นะครับ นี่ครับ ยังใช้ได้เลย ฝั่งนู้นลิบหลีแล้วฮะอันนั้นติดนานแล้วครับยี่สิบห้าวัตต์เองนะฮะก็ แทบไม่สว่างแล้วนะฮะ นี่ครับ โอเคครับผมการเทสใช้งานติดตั้งใช้งานจริง นะครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดไฟโซล่าเซลล์นะฮะไฟถนนโซล่าเซลล์ตัวนี้ ติดตั้งกับผนังบ้านก็ได้นะครับแล้วก็ ติดตั้งนอกอาคารนะครับ ไฟพวกนี้ ปัจจุบันเนี่ย เหมาะกับเกือบทุกสถานที่นะครับไฟแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะบ้านอยู่ในตัวเมืองก็ดีนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟนะครับอย่างเช่นเราอยากติดไฟให้รั้วบ้านเนี่ยอยากซื้อมาติดตั้งเองเนี่ยก็ ไม่ต้องเดินสายไฟนะฮะสามารถที่จะติดตั้งได้ตามจุดที่ต้องการเพียงแต่จุดนั้นเนี่ยมีแสงให้ ชาร์จ แบตเท่านั้นเองนะฮะก็ติดได้ทุกจุดนะครับแต่ว่าติดข้างในอาคารไม่ได้เนาะนะฮะ เนี่ยติดนอกอาคารอย่างเดียวนะครับ ใช้กันแพร่หลายครับไฟแบบนี้ นะฮะอันนี้ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมนะครับส่วนราคาก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ สนใจก็รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับจาก เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะฮะตัวนี้อ่ะอันนี้ผมหรี่ไฟลงมาเพื่อที่จะดูขีดของ แบตเตอรี่นะฮะตอนนี้เหลือสามขีดนะครับจากห้าขีดเนาะนะครับก็ใช้ได้เลยนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ